สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเบิ่งการเลี้ยงควายของคอกบ้านๆของผมเองครับ ว่าผมเลี้ยงแบบใด ควายผมก็สุขภาพแข็งแรงดีครับ การที่เลี้ยงควายเลี้ยงงัวนี่ โอ้ย เปื้อนขี้พร้อมตัวนี้ บ่แม่นว่าให้กินแต่หญ้าล่ามใส่แต่ทุ่งนาเด้ครับ พอให้กินแต่หญ้าแล้ว เขาก็จะได้สารอาหารแต่อยู่นำหญ้าครับ คอกผมนี่ต้องกินหญ้าแล้ว ยามแลงต้องปล่อยเข้าป่าครับ ปล่อยเข้าป่าให้เขาได้หากินใบไม้ครับ หาส่ำคนกินสมุนไพรนั่นแหละครับ แต่สุขภาพเขาจะดีขึ้น ส่ำเขาหากินสมุนไพร กินใบไม้ เขาสิกินใบไม้ นี่ ผมนี่ปล่อยเขาเข้าป่าครับ ให้เขากินยอดไม้อ่อนๆนี่ครับ เขาก็ได้กินของเขาครับ อีกม้วนหนึ่งก็อยู่ทางฝั่งนั่นนะครับ ก่อนที่เข้าคอกครับ ผมต้องผ่านป่านะครับ ต้องไล่ ต้องปล่อยเขามา เขามาเองเลยครับ เขาสิย่างเข้ามากินเองเลยครับ การเลี้ยงควายสุขภาพดีครับ ต้องมีป่าไม้ธรรมชาติให้เขาอยู่ครับ ต้องมีป่าไม้ธรรมชาติให้เขากิน ให้เขาได้กินใบไม้ กินเครือไม้ กินใบไม้ครับ นี่ มันก็จะกินของมันไป ตามนำทางเนาะครับ ใบอ่อนๆ เครืออย่างนี้เขาสิกินเครือไม้นี่ครับ เครืออีหยังดอกผมก็บ่ฮู้ เครือคนก็กินนะครับตัวนี้ คนกิน เอาไปกินนำก้อยปลาครับ ใบตัวนี้จะมันๆ ส้มๆครับ เครือหยังบุ ควายเพิ่นมักกินครับ ควายกินดีๆเนี่ยครับ ดึงกินเลยครับ นี่ นี่ ใบไม้อ่อนๆเนี่ยเพิ่นกินเลย คือที่เป็นยานะครับ นั่น เขาย่างใส่ตั้งแต่กกไม้กกนี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ที่อยู่ฝั่งทางพุ้นล่ะครับ เบิ่งผมสิเอิ้นมาเบิ่ง มาพี้ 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 มาอีหล่ามา เขากินอยู่ทางที่เข้าคอกครับ ทางที่กลับไปคอก อยู่ในครับ ในป่า มาพี้ มาพี้ นี่กำลังมาครับ เอิ้นมาเพิ่นก็ย่างมาเลยเด้อครับ พุ้น พุ้น ย่างโยงโยงโยงมาเลยครับ พุ้น เอิ้นมาก็มาเลยครับ โอ้ เจ้าความแฮง มาลงมา กินอยู่นำกันพี้ พุ้น เพิ่นอยู่ใน พุ้นครับ หมุนกินเลยครับ โอ้ย เขามากิน เขาแบบว่าคือคนกินอาหารนั่นแหละครับ กินแต่อย่างเดียวหลายก็เบื่อเนาะครับ กินแต่อย่างเดียวหลายก็เบื่อ ก็อยากเปลี่ยนแนวกินแหน่ เฮ็ดเรียก ถ้าเลี้ยงแบบนี้ได้ ถ้ามีป่าธรรมชาตินี่ เขาได้กินใบไม้ใบหยัง สุขภาพเขาจะดีแฮงครับ บ่จำเป็นต้องฆ่าพยาธิ บ่จำเป็นต้องให้ยาบำรุงเลยครับ เขาสิอ้วนเองโดยอัตโนมัติของเขาเลยครับ แบบเฮาบ่ต้องไปลงทุนหลาย สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีไว้ส่ำนี้แหละครับ